ใกล้ถึงเวลาอัปเดตแล้วนะครับทุกคนใน map growagarden นะ เรามาสรุปกันดีกว่าว่าสิ่งที่จะมาในอัปเดตนี้จะมีอะไรกันบ้างนะ วันเสาร์ที่ 5 นะทุกคน ก่อนจะไปดูทุกคนช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดหัวใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย สิ่งแรกที่เขาบอกว่าจะมาในอัปเดตนี้ คือเขาจะเปลี่ยนเป็น prehistoric นะก็คือเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็คือยุคไดโนเสาร์นะทุกคน แล้วก็บอกว่าผู้พัฒนาเขาได้บอกว่าตอนนี้จะมีเมล็ดพันธุ์ที่ดีกว่า Candy Blossom เข้ามานะ แล้วก็จะมีเมล็ดใหม่สัตว์เลี้ยงใหม่ แล้วก็ฤดูสภาพอากาศใหม่เข้ามานะทุกคน ช่วงอัปเดตก็จะเป็นช่วงเวลา 3 ทุ่มของวันนี้นะ และอาจจะมีระบบเทรดเข้ามานะทุกคน เราไปดูตรงนี้กัน หน้านี้เขาได้บอกจะมี seed pack เข้ามาใหม่นะครับ ก็คือเป็น seed pack ที่จะมีผลไม้ใหม่อยู่ในนั้นนะ รูปทรงก็จะประมาณนี้นะทุกคน และใน seed pack ที่มานะทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะ ก็คือผลไม้อันแรกจะเป็นต้นผลไม้ในยุคแบบดึกดำบรรพ์หน่อยนะ ก็จะเป็น Stone Beach ก็คือจะเป็นโอกาสออก 40% นะ แล้วก็ Paradise Petal นะก็จะเป็นออก 25% นะทุกคน แล้วก็ Honest Dinos Loop นะ ออก 20% Bone Boo ออก 10% แล้วก็ไฟไฟเฟิร์นออก 4.5% และอันสุดท้ายนี่ออกยากสุดนะ อันนี้น่าจะเป็นผลที่เขาบอกว่าน่าจะแพงที่สุดในอัปเดตนี้ที่บอกแพงกว่า Candy Blossom นะ คือ Fossilized Fruit นะ ผลนี้น่าจะแพงที่สุดนะทุกคน เห็นที่เขาบอกมานะ และอีเวนต์นี้จะมีปรับเปลี่ยนร้านค้านะครับทุกคน Summer Event อาจจะมาเป็นช่วงเวลานะ แต่จะไม่ได้มาอยู่นานๆอย่างนี้แล้วนะ และเขาจะเอาร้านค้าเก่ากลับคืนมานะครับ และต่อมาเขาจะมีอุปกรณ์มาใหม่คือเป็นกล่อง craft นะ Dino Craft นะทุกคน ซึ่งของข้างในนั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องรออัปเดตมานะ และต่อมาก็คือสัตว์เลี้ยงที่จะมาใหม่ในอัปเดตนี้นะครับทุกคน ตัวแรกจะเป็น Raptor นะ ซึ่งความหายากอยู่ที่ระดับ Legend ตัวที่ 2 คือ Stegosaurus อ่านผิดขอโทษด้วยนะ ระดับ Legend นะครับ แล้วตัวที่ 3 จะเป็น Triceratops นะ ก็ระดับ Legend เหมือนกัน ตัวต่อมาคือตัว Pterodactyl เป็นสัตว์ปีกนะ ก็ระดับ Legend เหมือนกัน ตัวต่อมา Brontosaurus เป็นสัตว์ไดโนเสาร์คอยาวนะ ก็คือเป็นระดับหายากคือ Mythical เลยนะ และตัวสุดท้ายที่มาในอัปเดตอีเวนต์นี้นะครับ ก็คือเป็น T-Rex นะ ความหายากนี่คือ Divine เลยนะ ซึ่ง skill มันจะเป็นอะไร เดี๋ยวถ้ามาแล้วเดี๋ยวพี่จะทำคลิปบอกนะครับทุกคน และอัปเดตนี้จะมีสภาพอากาศใหม่ที่เป็นสภาพอากาศในสภาพแบบยุคโบราณนะ อาจจะมีทะเลทรายเข้ามานะครับทุกคน อัปเดตนี้จะมาในช่วงเวลาตอน 3 ทุ่มของวันเสาร์ที่ 5 นะครับทุกคน ให้เข้าก่อนเวลานะ เผื่อจะมีกิจกรรมจากผู้พัฒนานะ และทั้งหมดนี้คืออัปเดตที่จะมาในวันเสาร์นี้